มาอีกแล้วครับในรอบดึกนะครับวันนี้เป็นผลงานเพลงใหม่ของแม่พร ภิรดีนะครับย่าเสียตัวให้ผัวเก่านะครับ ที่จะแสดงโชว์ในไลฟ์ ในไลฟ์สดวันที่ ยี่สิบแปด นี้นะครับ วันที่ สิบแปด นี้นะครับ สิบแปด มกราคมนะครับ เรามีไลฟ์สดนะครับ ที่ช่อง แฟนเพจของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับ ราคาบัตรเพียง หนึ่งร้อย บาทนะครับ ใครยังใครที่ยังไม่ได้ซื้อบัตรนะครับ ก็เข้า ทักไปที่ inbox แฟนเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยนะครับ โอนโอนจ่ายค่าบัตรหนึ่งร้อยบาทเสร็จแล้วส่งสลิปไปที่เพจของสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้เลยนะครับ ก็จะได้เข้ากลุ่มเป็นกลุ่มปิดนะครับไลฟ์สดกลุ่มปิด รับรองไม่ผิดหวังนะครับ โชว์ไอการแสดงสาวเต็มวงครับ แล้วก็มี มีแขกรับเชิญนะครับ เยอะแยะมากมายเลยครับ พี่วาศิวดลนะครับ <laughs> มีแขกรับเชิญเยอะแยะมากมายเลยครับ เยอะมากพวกนี้แขกแขกรับเชิญมีแต่แบบว่า ปังๆครับ เพราะว่าบอสโจแบบจัดให้เต็มที่เลยครับสำหรับไลฟ์สดพรุ่งนี้นะครับ สำหรับคนที่ไม่ได้เข้ามาในสำหรับคนที่ยังไม่ได้ซื้อบัตรออนไลน์นะครับ จะบอกว่าผิดหวังมากครับ เพราะขนาดนั่งดูแล้วยังรู้สึกแบบ ปังมาก เราตัดต่อโชว์ใหม่ครับ เอาเพลงมาไล่โชว์ใส่กันใหม่ คือแบบว่าสนุกมากครับ อันนี้เป็นเพลงใหม่ของแม่พรนะครับ ย่าเสียตัวให้ผัวเก่านะครับ มีให้ฟังแล้วใน YouTube นะครับ ในช่อง ในช่องของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ช่อง YouTube นะครับ ช่วงนี้ก็จะลงคลิปเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าได้กลับมาทำงานแล้วก็อยากจะอัปเดต อยากจะอัปเดตที่ทำงาน อยากจะอัปเดตวงนะครับ อยากอัปอยากจะอัปเดตให้ทุกคนได้เห็นนะครับ ความเคลื่อนไหวต่างๆนะครับ หน้าเวทีหลังเวทีนะครับ ให้ทุกทุกคนได้เห็นนะครับ ว่าเราทำอะไรกันบ้างแต่ละแต่ละแบบเวลาครับ ว่าเราเต็มที่แค่ไหนเพื่อคุณผู้ชมนะครับ อันนี้เป็นเพลงใหม่แม่พรนะครับ จบลงไปแล้วครับ สนุกมาก แล้วก็อันนี้เป็นเพลงในตำนานเลยนะครับ แฟนเก่าสารคาม อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ ส่วนตังก็นั่งอยู่หน้าเวทีครับ บรรยากาศรอบๆส่วนส่วนมากพวกพี่หมอลำก็จะนั่งกันอยู่แถวนั้นนะครับ อยู่นั่งแบบว่านั่งดูกันนะครับ ส่วนแดนเซอร์ก็จะอยู่ข้างหลังเวทีกันนะครับ อยู่ข้างหลัง อันนี้เป็นบอสโจนะครับ คุมงานเข้มเลยไม่หลับไม่นอนนะครับ เต็มที่กับลูกลูกทีมนะครับ เดี๋ยวเราดูโชว์แม่พรไปด้วยกันแล้วกันครับ เป็นโชว์เมเล่แล้วตอนนี้ ยี่สิบแปด นี้นะครับ คุ้มค่าแน่นอนนะครับ กับบัตรออนไลน์เพียงหนึ่งร้อยบาทนะครับ อากาศหนาวมาก รู้สึกว่าอากาศหนาว หนาวมากเลยตอนนี้โอเคครับ ฝากแฟนคลับ เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ซื้อบัตรออนไลน์ได้แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ แล้วก็เหลือเวลาอีกไม่ไม่ไม่กี่ชั่วโมงเองก็ว่าได้นะครับ เราจะทำการแสดงวันที่ ยี่สิบแปด นี้แล้วนะครับ ก็คือวันพรุ่งนี้ แต่คลิปนี้อาจจะ ลงลงวันที่ ยี่สิบแปด ตอนเช้าก็ได้ครับ ยังไงนะครับ ฝากทุกคนรีบซื้อบัตรออนไลน์ก็ได้เลยครับ เพียงราคา หนึ่งร้อย บาทนะครับ รับรองคุ้มแน่นอนครับ แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube ตังสิริวิทย์ลำเพลิน Official ไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลาตังลงคลิปแต่ละคลิปแต่ละคลิปนะครับ เวลาลงคลิปก็จะมีการแจ้งเตือนว่าอ่ะตังลงคลิปแล้วนะครับ เข้ามาดูเข้าเพิ่มยอดวิวเป็นกำลังใจให้ตังด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการถ่ายคลิปอัปเดต ชีวิตประจำวันแล้วก็ เอ่อ กิจกรรมในวงครับ ให้ทุกคนแฟนคลับได้ดูนะครับ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย